สวัสดีนะครับ เช้าวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568นะครับมาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามครับตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุรีอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ แม่ใหญ่สูง 140ครับขาดน้ำเลี้ยงนะ เวียดนามให้19,000แม่พร้อมนะครับ เวียดนามให้19,000รอด20,000นะครับ รอพอพันวะ เขาหนาเขามันดีเนี่ย พอพัน19หนามันขึ้นรอเลย โป้งเขาก็ดีดี ขวัญสองทางกับสองดอกนะ เบื้องตอเขานะ19เห็นว่ามันอย่างนะครับ สวาบแคบดีนะครับ เขาแก้ว นะครับ 98%นะครับ เล็บแก้ว 98%นะครับ จมูกปอดดีนะครับ 19สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
098
098
0588
0588
507ครับ
507นะครับหนุ่มน้อยสายเผือกพ่อพันธุ์นะ สูง 120 บวกนะครับ 125 นะครับ พ่อพันธุ์ ว่ามันอยากนะ แบบพ่อพันธุ์ใหญ่ๆกับมีเด้ นะป่ามันทายอยู่ ใหญ่ยาวแห้ง ไทย ครับ พ่อพันธุ์ใหญ่ๆนะครับ เล็บงามนะขาใหญ่นะครับ สูงใหญ่ดีนะครับ พ่อพันธุ์นะครับ ใหญ่ยาวดีนะครับใหญ่ยาวแห้ง ใหญ่ยาวนะครับ แข้งขาใหญ่นะครับ ถ่ายประมาณ150บวกนะครับ <coughs> ผู้หางใหญ่ครับผู้หางใหญ่ยาวนะครับ ผู้หางใหญ่ยาวไข่ใหญ่ไข่ตรงดีนะครับ เบือเรื่องนี้สวาบแคบดีหลังใหญ่นะครับ เล็บกับคมดีนะครับ แต่ว่าผู้หางใหญ่ดีผู้หางสวยนะครับ ค่าเจ้าบาทนะครับ
75,000ครับ
75,000เป็นลูกสายใดนะครับ
ลูกก่อนเพชรลำพูเพชรลำพูครับ
ครับ เพชรลำพู
เอาอีกไหม
เวียดนามมาให้70,000ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093ครับ
093
523
523
7427
7427สนใจต้องมาสอบถามได้นะ สายเพชรลำพู ครับ
แม่ลูกเพชรอุดร
แม่สายเพชรอุดรนะครับ พ่อเพชรลำพูนะครับ หน้าเขาใหญ่ๆนะครับควายแขวหกแขว
แถวซี่ครับ
แขวซี่นะครับ แขวหกกำลังขึ้นครับฟันแท้สองคู่นะครับ คู่สามกำลังสิเต็ม คู่สามกำลังมากนะครับ ใหญ่ดี ทีมงาน เวียดนามอุบล เขมราช ตัวที่20เหรอ โอ้แน่นดีนะ ครับ มีควายงามนี่เลย
งูเท่าอยู่ในสวนดีเท่าไหร่
สูงใหญ่นี่ครับควายงาม ได้กันแล้วบ่ครับนี่ ขายจักบาทนะครับ
ขาดค่ารถกันไปส่งหารถส่งบ่ได้
หารถส่งบ่ได้ โอ้สูงลอย เกือบ 104ครับ นะครับกำลังสิได้กันเลย โอ้สาวใหญ่ดี เกือบ104พุ่นเนี่ย เกือบ104พุ่นเนี่ยสาวควายงาม ยังค่ารถอยู่30,000ครับผมว่า แม่ใหญ่ๆนะครับอ้วนๆสูง135บวกอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ30,000นั่นนะ ลอยเนื้อลอยเนื้อ ลอยเนื้อ นี่นะส่งดีเด้ เคยเบิ่งส่งเขาเลยเคยพันหลงยางหนีแล้วบ่ไปส่งดอก ในห่างมันกำลังต่ออยู่นะครับ อ้วนๆสูง130อ้วนๆสูง130นะครับ ให้จักบาท เอ้าเขามันคือดอดมันแค่อยู่กัน
แกะ
นะไฟแคระนะ เลยหัวเขาจังหน่อย แต่ว่าเขาหนามแก่แล้วนะครับ โอ้มา ครับหนามแก่แล้ว คนให้ราคากันอยู่
หลาย
ครับพ่อพันธุ์สายย่อ ขายจักบาทนะครับสายย่อ
19ไอ้19
19,000 19,000เป็น ครับ โอ้นะครับหนามแก่มันเขานะ
ปี3 เดือนเหรอ
ครับปี3 เดือนมานะครับ
จ้าปี3 เดือนไอ้
กระบาลโหนกดีนะครับรอ
19,000ค่ะ19,000
ขวัญจับดีดีเป็นไง
แม่นจ้ะ
เป็นหลัง
ปี3 เดือนสูง92 เซน
92 เส้น1 ปี 3 เดือนอายุมันนะครับ
19,000ค่ะ แม่ค่ะแม่เพิ่นก็แค่
ไข่สองหน่วยอยู่ด้วยครับ
เพิ่นก็แค่
ไข่กับรอนะครับ
ตัวใหญ่ไปใส่ละเลี้ยงทั้งนนเลยแม่ ปี3 เดือนค่ะนี่เด็กเขามา
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
099
099 157
157 4941
4941เป็นนะครับพ่อพันธุ์สายยอดนะครับ ครับ19 19,000นะครับเปิดมาครับ ปี3 เดือนนะครับ92 เซน มื้อนี้ นะครับ คึกคักนะครับ ทางนี้ มื้อนี้แดดร้อนหามุมมาพอกันนะครับ
ตอนนี้นี่เอ้ยเห็นนี่มันอยู่นี่
เป็นพ่วง ได้กัน ได้กันว่า ครับ เพิ่นกำลังต่อกันราคากันอยู่นะครับ เอานะครับ แม่พันธุ์มา
แม่นพร้อมผสมแล้ว
พร้อมผสมสายย่อนะโอ้มันเครื่องเพศบวมเต็มที่เลย
ขึ้นแล้วมื้อเนี่ย
กำลังพร้อมผสมนะ
เขียวกำลังขึ้น
เมตรเท่าไหร่นั่น
ตัวนี้เมตรหกครับ
เมตร6 เซน
เมตรหกเซนพร้อมผสม
ครับ อ่ะหนึ่ง
คู่มันผมขายไปอยู่หั่น
ครับ สาวพร้อมผสมสูงเมตร6 เซนสายย่อนะครับ หน้าตาหวานดีนะครับ
ห้องเขาดี
ค่าจังหวัดนะครับ
ห้องไว้29ครับ
29,000นะครับ29,000นะครับแม่พันธุ์สายย่อไปนะครับกำลังพร้อมผสมเครื่องบวมเต็มที่นะครับ บวมเต็มที่เลยนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
093ครับ
093 018
018 6199
6199 นะห้อยสอนมุกดาหารนะครับสนใจโทรมาสอบถาม
สอนมุกดาหาร ตัวถึกนะเขาเจ้าไปอยู่ค่ายใหญ่แล้วตัวถึกเนี่ย
เอาเรียบร้อยแล้ว แม่ลูกเนาะ140บวก145ถึง140บวก แม่ลูก นะ ควายงาม แม่ลูกลูกแม่ลูกลูกตัวผู้ครับ แม่ลูกตัวผู้อยากเท่าไหร่กัน55,000นะใหญ่สูง140ตัวไหนวัดวันครับเอา55,000สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
094ครับ
094 175
0401
0401นำสนใจต้องมาสอบถามนะ ควาย ใหญ่วะ ใหญ่ครับ นมกระตึงนะคุณนะครับ หนาสดๆอยู่เด้มันนะ ครับเรียบงาม แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ คุณนะใหญ่ ใหญ่ใหญ่เจินเทิน โอ้ งาม หน้าเขาใหญ่ๆก็มีอยู่เด้ ครับ แม่ใหญ่นี่ก็มีนะแม่ลูกลูกตัวผู้ มีคนต่ออยู่นะครับ ขามันแบบเหลียวบ่เห็นปานใดนะครับเพราะว่ามันอยู่ในคนครับสะดือใหญ่นะครับใหญ่ไปไหน145บวกอยู่นะครับ ตัวผู้นะครับ145บวก ครับ
อีปอมนี่ก็จะแม่นบ่แผนคักเนาะพ่อใหญ่สาหัวล้านเขาบอกจังได๋ก็บอกไปจังซั่น
ครับ ซื้อกันคึกคักอยู่นะครับ ครับ